สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยแฟนคลับ เอฟ ซี รถแห่ครับ แล้วเกิดอิหยังขึ้นครับ นี่เขาก็ รถแห่เขามาจอดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ บ้านเก่าครับ <laughs> นี่นะครับ พอดีเขาแห่เสร็จเขาสิไปงานต่อครับ ก็เลยมาแวะจอดอ่านักดนตรีมันอยากเข้าห้องน้ำครับ มาก็มาฮอดบ้านเสี่ยนนท์นะครับ นี่พา ลำเพลินเต้ยเสด็จเฮ้ยชบาแก้วเก่าอะครับ มายามบ้านครับ นี่ครับ นักดนตรีเขาก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วนะครับ
บ้านเสียนนท์ครับผม
เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับบ่าวเบียร์ครับ
<laughs> อาจารย์โอไปไหนครับเนี่ย
โอ้ยบ่าวเบียร์บ่าวเบียร์ตัวนี้เป็นเรือของเรา
ครับ
มือกองล็อกเกือบคีบของเราครับ
<laughs> เออเลย
ยอดยอด
อาจารย์โอมาใส่ครับเนี่ย
โอ้มาคุณอาทั้ง
อ๋อไปไป
กันไฟทั้งทั้งบำเน็ตนรงค์หมดแล้วครับ
อ๋อไปแห่มาบ่ครับอ๋อไป
แม่นครับไปแห่มา บ่าวเบียร์ไปไหนบ้างไหนนี่
ไอ้ผมกับไปแห่มาแต่ทางพำเนียดนะครับ
เอ้าไปแห่เอ้าคือกันดิ
เอาเข้ามากันนะ
เอ้าคือไม่ได้พอกัน
<laughs> เอามากันแล้วครับ
โอ้ว่ากันเด้อเอาโอเคบ่หยอกบ่นัวบ่ม่วนพี่น้อง
เออ
หยอกกันเลยครับ
โกดังเราครับ เป็นโรงงานเย็บผ้าไว้นะครับ ขี่รถแห่จอดอยู่นั่นนะครับผมเคยเบิ่งในคลิปเลย เคยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับนี่เอา ไปเอาไปเดินทางต่อนะครับไปเลย
เอาคลิปนี้สั้นๆพี่น้องใช่พี่น้องเลยบ้างครับ
ครับ
ถ้าได้อัปเดตให้พี่น้องนะครับ
ครับ น้องลำเพลินมา ยามบ้านเสี่ยนนท์ครับเดี๋ยวปนี้เขาก็สิเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวมีอย่างอัปเดตกันเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ เอาขอบคุณหลายครับ